เจ้าหน้าบึ้งน้อย รีบตื่นขึ้นมาสิ ท่านผู้นำกลับมาแล้วนะ
แม่นางวินซี ท่านผู้นำเรียกท่านให้ไปหา
อะ
หากยังไม่ได้บอกมา พวกข้าจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
เออ มาแล้วมาแล้ว ข้าไปเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวกลับมาแล้วนะ
เจ้ามาแล้วล่ะ <laughs>
เจ เจ้าเป็นอะไรไป
แค่แผลเล็กน้อย เจ้ารีบมาดูนี่เร็ว นี่กว่าข้าจะแย่งชิงกลับมาให้เจ้าได้น่ะ เหมาะกับเจ้ามากเลยล่ะ
เออ นี่ที่บาดเจ็บเพียงเพื่อแย่งชิงปิ่นหยกนี้มาให้ข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย เป็นเพราะระหว่างทางที่กลับมา พวกเราปะหน้าเข้ากับกองทัพทหารกองหนึ่งต่างหากล่ะ จริงด้วย พวกเขาแค่เห็นหน้าพวกเรา ยังไม่ทันได้เอ่ยอันใดก็ลงมือแล้ว หากไม่ใช่ว่าในป่ามีค่ายอาคมของท่านผู้นำอยู่ พวกเราก็คงไม่มีทางรอดกลับมาแน่ๆ
กองทัพอย่างนั้นล่ะ
เป็นกองทัพของแคว้นเฉิน บอกมาตามหาสตรีนางหนึ่ง เดิมทีพวกเราไม่ได้มีเขตชายแดนอยู่ติดกับแคว้นเฉิน น้ำในบ่อไม่เคยมีปัญหากับแม่น้ำ เหตุใดกองทัพแคว้นเฉินจึงได้เดินทางมาไกลขนาดนี้ เพื่อได้มาจัดการพวกเรานะ
แคว้นเฉิน กองทัพ เป็นนายหน้าบึ้งหรือเปล่านะ
ดูรูปวาดของพวกเขาแล้ว เหมือนพวกเขากำลังตามหาตัวเจ้าอยู่ เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้า ข้าเป็นสตรีสามัญชนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ
ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด นี่คือไม้นำทาง เจ้าสามารถให้มันพาเจ้าออกไปจากที่นี่ได้
เอ๊ะ
พวกเขามาตามจับตัวเจ้า หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ปกป้องเจ้าไม่ได้หรอกนะ เจ้ารีบหนีไปซะเถอะ พอแล้ว อย่าพูดอะไรอีกเลย เลือดของท่านออกเยอะมากเลยนะขอรับ
คนพวกนั้นมาตามหาข้าจริงๆ แต่ไม่ได้มาตามเข่นฆ่าอะไรข้าหรอก ข้าดูเหมือนนักโทษหลบหนีคดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย บาดเจ็บขนาดนี้ยังคิดถึงข้าอีก นี่หากข้าจากไป คงจะรู้สึกผิดมากเลยไม่ใช่หรือไง
อ๋อ ร้อนจีเลย ท่านเป็นไข้แล้ว
เออ เอาละเอาละ พวกเจ้าถอยออกไป ที่เป็นไข้ก็เพราะบาดแผลติดเชื้อ พวกเจ้าไปเตรียมน้ำร้อนเดือดๆมาให้ข้าจะต้องฆ่าเชื้อพวกนี้ซะก่อน
แม่นางหวินซี ท่านเป็นหมอเหรอ
ข้าพอมีความรู้อยู่บ้าง ผ้าพวกนี้ของเจ้าสกปรกหมดแล้ว คนธรรมดาก็คงถูกพวกเจ้าทำให้ป่วยไข้เอาได้ รีบเอาไปซักให้สะอาดซะ
ขอรับ
ใช้ชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันมาตั้งหลายปี การรักษาพื้นฐานพวกนี้ก็พอมีความรู้อยู่บ้าง ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าบึ้งน้อยจะเป็นยังไงบ้างนะ จะต้องรีบทำรีบกลับไปดูสักหน่อย
ฮึบ อะ ฮึ นี่เขาสามารถเอาชนะมังกรคะนองน้ำได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้แล้ว จะต้องรีบไปดูซะก่อนว่าของสิ่งนั้นยังอยู่หรือเปล่า ว่างเปล่า มีคนเอาไปแล้วล่ะ ท่านราชินี เหตุใดพวกเราถึงต้องช่วยชายผู้นี้เอาไว้ด้วยขอรับ คนผู้นี้ได้ลงมือสังหารมังกรคะนองน้ำสัตว์ปกปักรักษาแคว้นของเรา พวกเราควรจะสังหารเขาทำการเซ่นไหว้นะขอรับ
มังกรคะนองน้ำเป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดในใต้หล้า ว่ากันตามประวัติศาสตร์แล้วข้าไม่คิดว่าจะมีผู้ใดสามารถทำอันตรายมันได้ ในเมื่อเขาผู้นี้เป็นคนลงมือสังหารมังกรคะนองน้ำแล้ว ดังนั้นภารกิจปกป้องคุ้มครองสมบัติก็ควรจะเป็นหน้าที่ของเขา
ฐานะและความเป็นมาของคนผู้นี้ไม่ชัดเจน แถมเขายังลงมือสังหารมังกรคะนองน้ำอีกนะขอรับ พวกเราจะวางใจให้เขามาเป็นผู้คุ้มกันสมบัติของแคว้นของเราได้อย่างไร
เรื่องนั้นน่ะ ข้ามีวิธีอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างคับขัน จะต้องถอนพิษมังกรคะนองน้ำให้เขาซะก่อน หากไม่สามารถถอนพิษออกมาได้ทันเวลา พิษจะลุกลามไปทั่วร่างกาย พวกเราช่วยไม่ได้นะขอรับ นอกเสียจากว่าจะมีสัตว์เทพที่มีจิตเมตตายอมบริจาคเลือดมาช่วยทำยาถอนพิษให้กับเขา สัตว์เทพนั้นตามหาได้ยากนัก ไปเอาหนอนพิษกู่ที่ใช้ในการถอนพิษมาช่วยชะลอพิษให้เขาซะก่อน
ชีวิตเขาเป็นของข้า หลีกไป ถ้ายังไม่ปล่อย ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกันนะ
แม่นางอินซี ท่านผู้นำสูงสุดของเรายังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย ท่านจะไปไหนไม่ได้นะขอรับ
ดึกขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าบึ้งน้อยจะเป็นอย่างไรบ้าง หากพวกเจ้ายังมาพันแข้งพันขาของข้าอยู่แบบนี้ ข้าเจอ
หยุดเอะอะโวยวายได้แล้วนะ จะพักผ่อนก็หลับได้ไม่สนิท นายท่าน ท่านฟื้นขึ้นมาแล้ว งั้นข้าไปก่อนนะ ข้าข้าเองก็ต้องกลับบ้านไปกินข้าวแล้วเหมือนกัน ขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้
เจ้าไม่ต้องขอบใจหรอก หากเจ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ
เจ้าจะรีบกลับไปหากระต่ายของเจ้าอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะ เจ้าว่าอะไรนะ เขารู้ได้ยังไง กระกระต่ายอะไรกันเล่า กระต่ายข้าก็ได้ไหว้วานให้พวกเขาไปตามหามาให้แล้วอย่างไรล่ะ แล้วมันจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน เจ้านี่
อย่างนั้นแหละ
เออ
นี่มันขนกระต่ายชัด
อะ เรื่องนั้น ข้าจะกล่าวกับท่านอย่างตรงไปตรงมาก็แล้วกันนะ กระต่ายตัวนั้นมันได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องของข้า ข้าจะต้องช่วยชีวิตมันเอาไว้ให้ได้ เรื่องอื่น ข้ายังไม่อยากที่จะ
ๆไม่เป็นไร ช่วยชีวิตมันก่อนเถอะ เหมือนกับว่ามันจะถูกพิษที่ทำให้หลับไหล
โดนพิษเหรอ จะเป็นไปได้อย่างไร แต่เขาอยู่กับข้าตลอดเวลานะ
ข้าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการแพทย์ซะด้วยสิ ทว่าอาการของการถูกพิษ ข้าพอจะรู้มาบ้าง พิษที่กระต่ายตัวนี้โดนไม่ใช่พิษธรรมดาธรรมดาทั่วไป ดูจากการเต้นของชีพจรแล้วมัน น่าจะมีชีวิตรอดไม่ถึงพรุ่งนี้แล้ว
อะไรนะ มีชีวิตรอดไม่ถึงวันพรุ่งนี้อย่างนั้นเหรอ เช่นนั้น เจ้าพอจะมีวิธีช่วยมันได้หรือเปล่า
ไม่มี
เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ล่ะ มันเป็นสหายที่กว่าจะผ่านพบกันได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
ไม่งั้นข้าจะช่วยหาให้เจ้ามาอีกสักตัว เอาให้มันเหมือนกับราวกับแกะก็ได้นะ หรือจะหาตัวที่หน้าตาดีกว่ามันหลายเท่าก็ย่อมได้
ไม่เอา ข้าจะเอาเจ้าหน้าบึ้งน้อยนี่ตัวเดียวเท่านั้น นอกจากเจ้าหน้าบึ้งน้อยแล้วข้าก็ไม่เอาใครอีกทั้งนั้นแหละ
เออ ข้าขอโทษ อ๋อ จริงสิ ข้าเคยอ่านตำราเล่มหนึ่งชื่อว่าบันทึกมหัศจรรย์ เนื้อหาในตำราเขียนเอาไว้ว่าโลหิตของผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์สามารถแก้ได้สารพัดพิษ เช่นนั้นพวกเราลองหาวิธีจับผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์มาลองดูกันดีหรือไม่
โลหิตของผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ดังนั้นเจ้าอย่าได้มีน้ำตาเลย ข้าจะไปตามหาจับผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์มา พวกเราก็จะสามารถช่วยมันได้แล้ว ตอนนี้คงต้องโกหกให้นางสบายใจซะก่อน อย่างไรซะ ผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นข้าเองก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วหนังสือนั่นอยู่ที่ใด ข้าอยากจะขอลองดูสักหน่อย ฮะ ผู้จิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์ สมบัติล้ำค่าแห่งแคว้นอยู่ แล้วขานกันว่าโลหิตของราชวงศ์สุนัขจิ้งจอกโบราณ เมื่อดื่มกินแล้วจะทำให้สามารถเป็นอมตะได้ ประยุกต์รัชสมัยฮ่องเต้แห่งแคว้นอยู่กำเริบเสบสารไล่ตามจับ จนหายสาบสูญไปจนหมดสิ้น ผู้จิ้งจอกไม่เพียงแต่ทำให้เป็นอมตะได้ แต่ยังสามารถขับสารพัดพิษได้อีกด้วย ใช้เพียงโลหิตหนึ่งชีวิตเพื่อแลกกับอีกหนึ่งชีวิต แล้วกันเล่นอยู่หรือไง ก็แค่ถอนพิษเองจะต้องโหดร้ายทารุณอะไรกันนั่นล่ะ ฮะ ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากช่วยเจ้าหรอกนะ แต่ข้ายังต้องกลับไปที่โลกปัจจุบัน ข้าจะมาจบชีวิตลงที่นี่ไม่ได้ อีกอย่างนายหน้าบึ้งก็รอข้ากลับไปหาอยู่ดังนั้น ขอโทษนะ เจ้าหน้าบึ้งน้อย
ชิงซี
ทั้งทั้งที่เป็นแค่กระต่ายแค่ตัวเดียวแท้ๆ แต่เหตุใดข้าถึงได้กลัวจนไม่กล้าก้าวเท้าเดินเช่นนี้ล่ะ
ชิงซี
มีความรู้สึกกับกระต่ายตัวหนึ่ง เราคงจะเป็นคนแรกในโลกเลยมั้ง ส่วนเหยินหยู ข้าขอโทษ
แคว้นหนานเย่ ชิงซี อะ
หนอนพิษกูของเราสามารถถอนพิษมังกรคะนองน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย เจ้าเพิ่งจะได้รับการถอนพิษไปอย่าได้ขยับสุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ
ชิงซี ชิงซีอยู่ที่ไหน ข้าจะต้องรีบไปหาชิงซี เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน
เจ้าจะไปที่ใดล่ะ ตอนนี้เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว
แกออกเดี๋ยวนี้นะ ห้ามเสียมารยาทกับองค์ราชินีนะ ราชินีล่ะ ที่นี่คือแคว้นหนานเย่เช่นนั้นล่ะ
เหตุใดเจ้าถึงต้องทำเช่นนี้ เจ้าสังหารมังกรคะนองน้ำปกป้องแคว้นของพวกเราไปเจ้าก็ต้องชดใช้
นั่นมันเป็นอุบัติเหตุ ข้าถูกคนวางแผนทำร้ายไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้ จะยื้อเวลาต่อไปไม่ได้แล้ว จะต้องรีบตามหาตัวของชิงซี
ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะถูกคนวางแผนทำร้ายหรือว่าสิ่งใด ในเมื่อเจ้าสังหารมังกรคะนองน้ำสัตว์ปกป้องแคว้นของพวกเราไปแล้ว เจ้าก็จะต้องเป็นผู้คอยปกปัก ดูแลสมบัติของแคว้นของเราไว้ อย่าได้คิดว่าจะหนีไปรอด
แคว้นหนานเย่เล็กๆแค่นี้ มีความสามารถอันใดจะมากักขังตัวข้า ก็แค่หนอนพิษกูกระจอกกระจอก นั่นไม่พอที่จะหยุดข้าหรอกนะ
นี่เรียกว่าหนอนพิษซื่อหลิง ใช้สำหรับรักษาผู้ที่มีพลังจิตเช่นเจ้า นี่เรียกว่าหนอนพิษซื่อหลิง ใช้สำหรับรักษาผู้ที่มีพลังจิตเช่นเจ้า หากฝืนใช้พลังจิตแล้วล่ะก็มีแต่จะทำให้หนอนพิษหันมาแว้งกัดเจ้าเอง
ชิงซี จิจิ ยายนี่เป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่นางคิดจะจบชีวิตตัวเองลงเพียงเพราะกระต่ายตัวเดียวเนี่ยนะ โอเวอร์ซะไม่มี อ๋อ ไม่มีอะไรขอรับ ออกไป และไปตามท่านหมอเข้ามา ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องช่วยชีวิตของวินซีเอาไว้ให้ได้ อ้อ บันทึกมหัศจรรย์ นนายท่าน พวกเราตามหาจนเจอรังโจรนั้นแล้วนะขอรับ อยู่ที่ไหน เออ อยู่ทางซ้ายมือของป่าแห่งนี้ขอรับ ทว่าที่นั่นได้มีทหารกองหนึ่งล้อมที่นั่นเอาไว้แล้วขอรับ ทัพทหารกองอื่นเหรอ
นี่เราตายแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันแสงไฟอะไรกัน รีบหนีเร็ว อะ ที่นี่คือราชวงศ์สุนัขจิ้งจอกโบราณ เหตุใดข้าจึงมาอยู่ที่นี่ได้
เออลูกสาวข้า รีบหนีไปเร็วเข้า
เสด็จพ่อเหรอ ข้านึกออกแล้วล่ะ นี่คือฉากหลังจากที่เราทะลุมิติมาได้ไม่นานนี่นะ
ราชวงศ์สุนัขจิ้งจอกโบราณอยู่ที่นี่ โลหิตของพวกเรา ราชวงศ์สุนัขจิ้งจอกโบราณต่อให้กลายเป็นเถ้าถ่านก็อย่าได้ให้ไปตกอยู่ในมือของมนุษย์เด็ดขาด
เสด็จพ่อ แต่ข้าไม่สามารถทิ้งท่านเอาไว้ได้
พ่อ เจ้าลูกโง่ เจ้าจะต้องสืบทอดให้เลือดเนื้อเชื้อไขของราชวงศ์สุนัขจิ้งจอกโบราณดำรงอยู่ต่อไป
สืบทอดเหรอ แต่ว่า เสด็จพ่อ
เร็ว ไปทางนั้น พ่อ พ่อได้เอาพลังแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดของเผ่าพันธุ์ผนึกเอาไว้ในร่างกายของเจ้าแล้ว ไม่ถึงสถานการณ์ที่คับขันจริงๆอย่าได้เปิดมันออกมา
ข้ารู้แล้ว เสด็จพ่อท่านอย่าไปเลยนะ
ลูกเอ๋ย จงมีชีวิตอยู่ต่อไปเถิด
เสด็จพ่อ
เป็นเช่นนี้นี่เอง
ใครเนี่ย อะ
บนตัวของเจ้ามีความลับอยู่มากมายนะ ลืมมันไปซะเถอะ
ไม่นะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
บันทึกมหัศจรรย์ พูดจิ้งจอก อืม ท่านผู้นำ แย่แล้วขอรับ เมื่อมีกองกำลังทหารบุกเข้ามาที่หมู่บ้านของเราแล้วขอรับ ว่าไงนะ